ดูนะอ่านี้พระหลักของนะครับจังหวัดลพบุรีนะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นยุคหลังๆเนาะ หยิบพระใส่เป๋าอะ ผมซื้อกรอบเงินก่อน เจ้าของบ้านคนถ่าย ถ้าขโมยนี่เจ้าของบ้านแจ้งความแล้วจริงป่ะ พี่นั่งอยู่พี่ถือกล้องให้ผมพี่จะไม่เห็นเหรอ เออ นะเหมือนกันฮะตามนั้นฮะ นะครับ เป็นการผิดพลาดของการตัดต่อวิดีโอนะครับของแอดมิน
ใครไม่เชื่อกูก็ช่างโคตรแม่ง เดี๋ยวมึงก็ตายมึงก็มึงจองนรกไว้เยอะแล้วกันไอ้สัตว์
เนาะอ่ะลองดูแล้วกันเอาพี่เท่าไหร่พี่ว่ามา กองเนี่ยกับยุ่มเนี่ยเอาเอา จัดไป
Come on, lights off, red alert. It's time to put in work. Better now, before I get put in the dirt. Another sucker just got his feelings hurt. Try to diss, but got exposed and sunburnt. Time to shine on him, drop a rhyme on him.
วันนี้เราก็มาตามหาพระแท้นะครับ เราหาพระแท้ก็ต้องมาหาที่วัดครับตอนเช้าบิณฑบาตได้ นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูหน้าพระกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้เราจะจบหรือเราจะเจ๊งนะครับ
ไม่เป็นไรอีกหน่อยก็ตายหากันหมดแล้วมึงอย่าตกนรกแล้วกันไอ้ชาติหมา
ตามไปดูหน้าพระกันครับ ครับก็มาถึงหน้างานนะฮะก็พี่เขาหยิบมากองนึงนะฮะ อ่าหยิบมากองนึงนะครับ ก็ ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น อาจารย์ปั้นนะครับ เป็นบล็อกนะฮะ ไม่มีงามเอก นะครับ ดูจากตัวตัดแล้วไม่ได้เอากล้องมาด้วยนะวันนี้วัดดวงวัดใจนะฮะ นะครับนี่เป็นบล็อกเสิร์ฟ อาจารย์ปั้นอีกเหรียญ นะครับ นี่ก็ไม่มีงามเอกนะ ถ้ามีงามเอกเป็นเรื่องนะผมบอกไว้ก่อนนะ
ไอ้คุย เต็มคาราเบลไหมนะ มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
พี่รันนะฮะ พี่รันผมดูไม่ชอบนะฮะ อ่าดูไม่ชอบนะครับ เจ้าคุณนอฮะหันข้าง หันข้างนะครับหูไม่เหลี่ยมเนาะ นะครับเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทรนะครับ โอเค นะครับพ่อพริ้งนะครับ โอ่งธนูนะอ่านี้พระหลักของนะครับจังหวัดลพบุรีนะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นยุคหลังๆเนาะ ครับมีพระเดิมหนองโพนะฮะ นี่ขายเป็นพระเดิมนะครับ ก็จะมีพ่อฤาษีลิงดำครับ นะครับอ่าพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ เก่งนะพ่อผู้ทรงอภิญญานะครับ อ่า นี่นะฮะเป็นพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะ นะครับ ย่อยๆลองดูกันนะ นะครับโอ้นาคปรกพ่อพริ้งครับ พระนาคปรกหลวงพ่อนะครับโอ่งธนูนะฮะ นะครับ ย่อยๆหน่อยวันนี้ ดูแล้วน่าจะย่อยๆนะครับ พระจวนวัดไก่เตี้ยนะครับ เป็นพระจวนวัดไก่เตี้ยนะฮะ ยังดูไม่หมดเลย นะครับ พ่ออะไรพ่ออิน พ่ออินอยุธยาบางพลี นี่นะครับอ่า นี่อะไรอีก หลวงพ่อคำพอง นะครับ อุดรอุดร กรรมฐานอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะอัฐบริขารเนี่ยสายกรรมฐานเหมือนภูเขาอนาลโยอ่าเหมือนประมาณนั้น นะครับก็จะเป็นพ่อแผนคุณทอง เจ้าพ่อนะครับ นี่เป็นเหรียญ นะครับเจ้าพ่อเขาตกนะครับ อีกหนึ่งเหรียญเนาะ นะครับ ก็ เจ้าของบ้านก็นั่งอยู่ตรงข้างกับเราแบบนี้ครับทุกวันแหละนะครับทุกคลิปทุกคลิปนะครับ ใครจะมานั่งปล่อยให้เรา นะฮะ ข้ออะไรเนี่ยไม่ได้เอากล้องมาด้วย เหรอโอเค นะครับ พ่อแพร ก็จะเห็นแค่พ่อขันแหม่ องค์นี้ถ้าทันยุคนะโอ้โหแพงโคตรเลยนะพ่อขันเนี่ย เออพ่อขันวัดนกกระจาบเสียดายเป็นย้อนยุคเนาะ เนาะ เสียดายเสียดาย โอเค นะฮะเราก็จะได้นะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเอาออกหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า นี่เจ้าของบ้านก็จะอยู่อารมณ์นี้ บางวันไหนเราไม่มีคนถ่าย เราไม่มีคนถ่ายกล้อง เราให้เจ้าของบ้านถ่ายกล้อง นะครับ เหมือนคลิปที่บอกว่าผมหยิบพระใส่เป๋าอะ ผมซื้อกรอบเงินก่อน เจ้าของบ้านคนถ่าย ถ้าขโมยนี่ เจ้าของบ้านแจ้งความแล้ว จริงป่ะ พี่นั่งอยู่พี่ถือกล้องให้ผมพี่จะไม่เห็นเหรอ
อ่า
เออ นะ เหมือนกันฮะ ตามนั้นฮะ นะครับ เป็นการผิดพลาดของการตัดต่อวิดีโอนะครับของแอดมิน
ใครไม่เชื่อกูก็ช่างโคตรแม่ง เดี๋ยวมึงก็ตายมึงก็มึงจองนรกไว้เยอะแล้วกันไอ้สัตว์
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า นะ อ่าก็เหมือนกับพี่นี่ก็รอบที่สามสิบแล้วนะ โอเคครับย่อยๆหน่อยเนาะแต่ว่า เนาะก็เป็นพระแท้นะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกพระบ้านนะครับ พระบ้านแท้เนี่ยจะไม่ค่อยมีพระเก๊ที่แบบปลาล้ำปลาเหลืองอะดูยากดูยากอะพี่
ครับ
เออแบบปลาล้ำปลาเหลืองเนาะแบบดูยากอะอะไรประมาณนั้น ถูกจะแพงถ้าคุณมีพระแท้ที่วงการพอขายได้อะได้ตังค์แน่นอน ไม่ใช่ว่าเอากฐินปิดทองมาที่แบบกระสอบนึงนะเออแบบนั้นก็ขายได้นะแต่ว่ามันมันถูกมาก อืมมันถูกมากมันไม่มีมูลค่าที่สามารถจะไปต่อได้
ครับ
แต่ถ้าพระอย่างเงี้ยพี่ พระหนึ่งร้อย พระราคาหนึ่งร้อยบาทผมซื้อพี่เจ็ดสิบบาทเนี่ยผมว่าโอเคนะ ราคาเนี้ย
ครับ
เออเอาไปถึงบ้านเนี่ยผมรับผิดชอบตัวเองจะขายได้ไม่ได้เรื่องของผมถูกปะถูกไหมนะครับส่วนกลับไปดูที่บ้านเนี่ยตกใจวันนี้ไม่ได้เอากล้องมาเก๊ขึ้นมาผมก็รับผิดชอบตัวเองผมจะโทรบอกพี่พี่ครับพระเก๊ มันผมว่ามันไม่ใช่สปิริตของนักเล่นพระ
ครับ
เออนักเล่นพระพระเก๊คือมนต์เสน่ห์ อ่าพระเก๊คือมนต์เสน่ห์ของพระแท้พี่ เนาะอ่ะลองดูแล้วกันเอาพี่เท่าไหร่พี่ว่ามา กองเนี่ยกระยุ่มเนี่ยเอาเอา จัดไป
ห้าพันได้ไหมพี่
เอามาราคานี้ก็ไม่ต้องต่อกันละ นะงั้นจบ ห้าพัน บาท
ครับ
นะครับอย่าลืมนะเผื่อพี่ๆท่านใดนะครับมีพระเครื่องเก่าๆพระบ้าน พี่ๆไม่รู้มูลค่าอาจจะส่งมาขายผมพี่ๆอาจจะรวยเป็นแสนเป็นล้านก็เป็นได้ ขอให้มีหน้าพระแบบดีๆนะนี่เรามีวัดระฆังองค์นึงนี่คุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะ นะครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมลาคลิปกันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะศูนย์ เก้า สอง แปด สาม เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปดนะครับหรือจะติดตามมาที่เฟซ น็อต ดูไบ เอกสิทธิ์พุ่มพวงก็ได้นะครับเฟซนี้ยินดีตอบ inbox นะครับแล้วก็จะมีเพจ น็อต ดูไบ อ่ามีเพจ น็อต ดูไบ ฝากติดตาม TikTok และ YouTube ด้วยวันนี้ผมลาไปก่อนครับเดี๋ยวจัดการเกงเงินให้พี่ก่อนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมพบกับไลฟ์สดพระเครื่องของผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม เดี๋ยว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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel น็อต ดูไบ ด้วยนะครับ